นี่เราตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดไฮไลท์ของภูกระดึงก็คือ ผาลมสักตรงนี้เลยที่ใครมาแล้วต้องเดินมาให้ถึง ต้องเดินมาให้ถึงผาลมสักนี่ก็ ถือ
ไป <laughs> ตายตาย
สามกิโล
ตาย
เธอน่ะเอาออกอีกสามกิโล ครับผมมาอยู่ที่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ผานกแอ่นนะ ดูคนดิคนเยอะมากเลยครับ
เยอะมาก
แบบ
เธอรู้ไหมว่าสวยที่สุดบนนี้คืออะไร
คือต้นสน
เปล่า
อะไร
ฉันเอง
ปิดกล้องไปเถอะ
<laughs> โอเค เธอดูเราได้ภาพอันนี้ด้วย
สวัสดี ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลยดูดิ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว ตอนนี้นั่นไงเห็นแล้วขึ้นมาแล้วนะน้องขึ้นมาแล้ว หกโมงครึ่งนะครับพระอาทิตย์น่าจะขึ้นเต็มดวงประมาณ เจ็ดโมงนะครับกำลังขึ้นมาโผล่หัวขึ้นมาแล้วเรามาดูกันนะ คนเยอะมากเลยนะครับนะพระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นมาแล้ว พระ
ทำหลับกัน
น้องพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นมาแล้ว
เธออย่าติงนะ
อ๋อจะถ่ายทำแบบเหรอ มาแล้ว เห็นไหม คนเยอะมากเลยนะครับ คนเยอะมากเลย <laughs> ดวงเดียวกันดวงเดียวกัน น่าขึ้นมาแล้วโอ้ขึ้นมาไวมากกำลังโผล่ขึ้นมาแล้ว คนอยู่ด้านบนน่าจะประมาณ สามพัน ได้นะพ่อนะ สามพัน กว่า ส่วนคนที่กำลังลงตอนที่เราเดินมา ที่กำลังจะมาดูพระอาทิตย์นะครับ เอ่อเขากำลังให้ลูกหาบเอาของไปชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็ให้ลูกหาบหาบก็เตรียม กลับบ้านกันครับตื่นตั้งแต่ตีสี่เลยนะครับที่จะ ที่จะมาจองลูกหาบกันตื่นเช้ามาก เพราะว่า เขาจะเดินลงตัวเปล่านะครับ <laughs> ทีนี้
ทางนี้จะไปโผล่ข้างร้านอาหารเลย
เราก็จะไปลานพระแก้ว ลานวัดพระแก้วลานวัดพระแก้ว เราดูพระอาทิตย์นะเห็นไหมข้างล่าง พระอาทิตย์ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปกินข้าวกันแล้วก็ไปแย่งข้าวกันกินอีกนะ ร้านค้านี่น่าจะเต็มหมดอีกวิวสัน
อะไรของคุณเนี่ย
ลานพระเราก็จะไปไหว้พระก่อนนะก่อนที่จะไปเดิน รอบ ภูเขารูปหัวใจ กระดิ่งนะครับ เราเจอหมอก เราก็เดิน
ถ่ายตรงหมอก
มาจากลานพระ
เธอเรารีบถ่ายก่อนที่สภาพ ไปเดินบ่อยๆจะไม่ได้ถ่ายเข้าใจปะ
ก็ เดินมาจาก
เออ มันเหนื่อยแล้วมันไม่ได้อยากถ่ายแล้ว
ผานกแอ่นแล้วก็ ลานพระจะไปที่ วังกวางนะครับ ที่เต็นท์เรานะดูเราก็เจอหมอกลง ตรงนี้นะ บรรยากาศเช้าๆ ตอนนี้
โอ้ยถ่ายรูปเลย
อะตอมกำลังจะ
นะ
พา ทุกคนนะครับไปที่ เส้น น้ำตกแล้วก็ เป็นเส้นข้างลำธารไปนะครับแล้วก็ไปเดินดูน้ำตกแล้วก็เมเปิลครับ เราจะไปหลังอุทยานโอเคเราไปเจอกันครับ นี่คือเส้นทางที่ไปน้ำตกนะ
เดี๋ยวจะวิ่ง
ในป่านี้ มีแค่เราสองคน กับการเดินทางไปดูน้ำตก เพราะเราออกมาตั้งแต่ เช้ากินข้าวเสร็จแล้วก็ออกมาเลยนะ
แปดโมงพอดี
โอ้โห ไปเจอกัน ฉันว่าน้ำตกอยู่ข้างหน้าเนี่ย กิโลครึ่งนะครับ
เป็นพวกใหม่
อีก เพนพบใหม่เออเพนพบใหม่มันจะมีถ้ำใหญ่แล้วก็เพนพบใหม่เออถ้ำใหญ่อันสวยๆก็จะประมาณพันหกไปเดินต่อนะครับ โก้โก้ น้ำตกเพนพบใหญ่ เพนพบใหม่เพนพบใหม่ เราก็มาถึง น้ำตก เพนพบใหม่ เรียบร้อยแล้ว โคนพบเราไปดูเมเปิล เมเปิลสี แดง
ขี้ช้าง
แสงมันแยง
เออ
ใหม่ๆเลยนะเนี่ย
ขี้ช้าง ช้างต้องอยู่แถวนี้
ใหม่ๆเลย ดูขี้ช้างใหม่ๆเลยนะ ถ่ายรูปไว้
อืมที่เดียว ต้องไปถ่ายทางนู้นไป
นี่นะน้ำตกเห็นพวกไหนก็จะ ประมาณนี้ น้ำตกไหลจอกจอกนิดนึง
เธอบังแดดให้ฉันหน่อย
ดูวิวธรรมชาติณยอดภูกระดึง สวยมาก อากาศเย็นสบาย ตอนนี้มีแค่เราสองคน
เย็นจังเลย
สวยงามเรามาถึงที่ไหนแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกโพนพบ
น้ำตก โคนทบ ต่อไปเราก็จะไปนั่นไง
ถ้ำใหญ่
ถ้ำใหญ่นู่นน่ะ พันสี่
ว้าวอีกโลโลสี่กิโลเมตร
แล้วทีนี้เนี่ย พันสี่ นี่คือน้ำตกโคนพบ เดี๋ยวจะถ่ายวิวให้
แล้วคนเนี้ยชื่อโพนที่มาพบ โพนพบนะเธอเขาเรียกว่าโผนพบไม่ใช่โพนพบ
โขน
โผน
โขนผอพึ่ง โขนพบ เนี่ยนะวิว น้ำตกโขนพบ แล้วก็ผ่าน น้ำตกอะไรนะ
น้ำตกโขนพบ
โขนพบ ทีนี้เราก็จะไปน้ำตก
ถ้ำใหญ่
ถ้ำใหญ่กัน อีกหนึ่งพันห้าร้อยกิโลเมตร
แนะนำสำหรับคนผู้หญิงนะคะ ก็คือต้องมีไม้
หนึ่งพันห้าร้อยเมตรใช่ไหม หนึ่งพันห้าร้อยกิโลยังไง
ใช่
หนึ่งพันห้าร้อยเมตร
หนึ่งพันห้าร้อยเมตร
ก็เอาไม้มาค้ำไป รับน้ำหนักไปด้วย โอเค แล้วเราไปเจอกันที่น้ำตกถ้ำใหญ่ ตอมมาถึงน้ำตกถ้ำใหญ่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอมจะขึ้นไปถ่ายด้านบนน้ำตก แล้วก็สาดกล้องลงไปให้ทุกคนดู คนเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ดูข้างล่าง ดูข้างล่าง คน แย่งกันถ่ายรูป แย่งกันทานอาหาร แย่งกันซื้อน้ำ แย่งกันจองเต็นท์นี่แหละครับ มันเป็นเสน่ห์ของภูกระดึงอีกอย่างหนึ่งที่เราแบบมาแล้ว บางคนถามที่แบบขึ้นมาแล้วก็มาซ้ำอีก สี่ถึงห้า ครั้งนั่น บางคนก็บอกว่าขอมาแค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าบางทีก็ขึ้นมาอีกครับ เพราะว่ามันเป็นมนต์เสน่ห์ รู้ว่าเหนื่อยครับ แต่เขาก็มาเหมือนเดิม ดู ข้างล่าง ฟิวสัน ดูวิวข้างล่างเลยครับ คนเยอะมากเลย เพราะว่าเมเปิล พอเมเปิลร่วงลงไปแล้วเขาก็จะมาถ่ายรูปกันตาม โขดหินอย่างเงี้ยนะครับ เมเปิลก็จะไปค้างตามหินก้อนใหญ่ก้อนเล็กอย่างเงี้ยครับ ดูคนเยอะเลย
เฮ้ยมันสวยมากเลย
ก็เป็นรูปตามที่รูปให้เห็นแหละ เราจะเดินไปที่สระหูดาดแล้วก็ ดูว่าไหวไม่ไหว ว่าจะเดินไป ผาลมสักต่อนะ เส้นทาง โอ้ไฟไหม้หมดเลยเส้นนี้ ก็เป็นความ
ที่ไหนเธอสารค่ะ
ไกลโพ้น
เขากลับมาแล้วนะครับ เขากลับมาแล้ว
ชีวิตให้มีความสุขที่สุดในทุ่งหญ้า สวรรค์โอ้สวยจังวะ ทุ่งหญ้าที่เวิ้งว้างอันไกลโพ้นแล้วก็ทางเดิน ที่แสนยาวไกล น้ำตก เราก็มาถึง <laughs> พักเท้า ที่พักเท้าแล้วก็แช่น้ำชาเลยโอ้จริงด้วยเย็น เย็นมาก
โอ้ยอย่าถ่าย้ฉัน
โอ ชาเลย
ชา
ตะคริว
ชาจริงจ้ะ
สวยมากดูดิ ที่ น้ำตก ถ้ำซ้อเนื้อ แต่เราไม่ลงไปนะ เรามานั่งตรงที่จะไปผาลมสักเราก็แช่เท้าพักเท้านั่ง พักเมื่อยก่อน เราเดินมา <laughs> ถึงผาลมสักเป็นที่เรียบร้อย <laughs> จาก แปดกิโลเมตร จนมาถึงร้านค้าตรงนี้นะเราก็จะไปถ่ายรูปก่อนเพราะว่าตอนนี้คนยัง ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าคนเยอะแล้วเราจะแบบ เสียเวลาเราก็มาถ่ายรูปแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ค่อยเดินไปเรื่อยๆวันนี้ว่าจะไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกนะครับเพราะว่า มันจะ หนักเกินไปเราจะได้ไม่ต้องรีบเดินกลับนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้เท้ากับขาเรา จะเจ็บมากแล้วก็ลงพรุ่งนี้ไม่ไหว เราก็จะ ถ่ายแล้วก็มากินข้าวแล้วก็เดินไปโอเค ไปที่ผาลมสักกัน ไม่ใช่ นั่นคือท้องฟ้า ในที่สุดในที่สุดจากแปดกิโลเมตรจากแปดกิโลเมตร ผาลม สัก ทึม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  ในที่สุดเราก็มาถึงนะ เยี่ยมมาก รอเข้าเลย
เอาเอาเอาบังอ่ะ
ออกมาอีกก็ได้
เดี๋ยว
ความมาดิ โอ้ย นี่เราตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดไฮไลท์ของภูกระดึงก็คือ ผาลมสักตรงนี้เลยที่ใครมาแล้วต้องเดินมาให้ถึง ต้องเดินมาให้ถึงผาลมสักนี่ก็ ก็คือมาถึงแล้วถ้าใครมาไม่ไม่ถึงจุดนี้ก็คือเหมือนมาไม่ถึงภูกระดึงครับ เราต้องมา ให้ได้ถึงจะเดินไกลและเหนื่อยขนาดไหนเราต้องมาตรงนี้นะ ทุกคนที่ที่มาก็ต้องอยากได้รูปสวยๆที่ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้คนยังไม่เยอะผมว่าถ้าตอนเย็นประมาณอันนี้แค่บ่ายโมงนะครับถ้าประมาณ บ่ายสามไปถึงห้าโมงเย็นไง คนน่าจะเยอะมากเลยนะ เป็นไง
อร่อย หิวด้วยแหละ
อร่อยนี่สั่งอะไรครับ อร่อย
คนก่อน
อืม
มันมีอันนี้อยู่ไหม
หวาน
เพิ่มได้นะ
พอแล้ว
อันนี้มันเฉาก๊วยอะไร อ่ะโบราณค่ะ
<laughs> วันนี้เราเดินมากี่กิโลครับ
วันนี้ สิบกิโลแล้ว
สิบกิโล
เหลือเดินอีกสิบกิโล
สิบกว่ากิโล
อืม
จาก ที่พักนะครับวังกวาง ไปน้ำตก แล้วก็ผ่านสระอโนดาต แล้วก็จากสระอโนดาตมาประมาณแปดกิโลมาที่ผาลมสัก สุดยอด แล้วก็จะเดินกลับอีก เก้ากิโล รวมๆวันนี้เดินน่าจะ ยี่สิบกิโลได้ครับ อากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยดูดิ ฝนเหมือนฝนจะตกกันนะ เราก็ไปเจอกันที่
เธอเธออยากกินของหวานไหม
ไปหาซื้อดิ แล้วก็มัน
นะ
เนี่ย แบบ
แล้วก็แผ่นแบบนี้
ปอนแบบว่าอยากกินบราวนี่นะแต่ว่าที่ร้านตรงนั้นนะบราวนี่หมดนะครับ
บราวนี่นะคะ
คือบราวนี่มันหมดแล้วหมดติดจองไว้แล้วทีนี้
ขอ
ปอนเดินมาแล้วเห็นพี่พี่แกเนี่ย เนี่ยนะกับพี่ ที่ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับมาจากประจวบนะครับ ก็ เอามาให้เราเอามาให้ปอนกินนะครับ
ซาบซึ้งมากเลยค่ะ
ดูดิ เอาไง
คือแค่บ่นว่าอยากกินบราวนี่ก็ได้กินนะคะ
อืม
ขอบพระคุณมาก
นี่คือแบบ มันมัน ของแค่นี้มันไม่ได้มีอะไรมากนะแต่ว่า น้ำใจของแบบ
อืม
ที่เรามาเที่ยวด้วยกันมันมันอาจจะมองเห็นแค่นี้แหละแค่เรานั่งคุยกันแค่
มิตรภาพระหว่างทางค่ะ
ใช่ใช่ใช่การการท่องเที่ยวมันมีอะไรมากเราอยากอยากอยากให้ทุกคนมา มากับเรามาเที่ยวออกมาเที่ยวดูมันมีอะไรมากกว่านี้นะ นี่คือแบบสิ่งเล็กๆแบบ นิดเดียวอะครับแค่ไม่ได้มีอะไรมากเลยมันคือแบบ มิตรภาพแห่ง นักท่องเที่ยวอะครับโอเค
อันนี้คือจะไม่กินนะคะ จะเอาไปอัดกรอบ
<laughs>
<laughs>
โอเคขอบคุณนะครับ
อันนี้ อันนี้คือหนูจะไม่กินนะคะหนูจะเอาเอาไปอัดกรอบค่ะ
ขอบคุณครับพี่
เป็นมิตรภาพระหว่างทาง <laughs> ไม่ค่ะ หนูพูดไปงั้นแหละค่ะ หนูอยาก หนูอยากกิน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
บ่นเลย
เดินสบาย
โอ้
นี่คือต้นหม้อกับข้าว
มากกว่า
ต้นหม้อกับข้าวนะครับ ถ้าใครไม่มีหม้อกับข้าวที่จะเอาไปทำกับข้าวกินก็
โอ้ยใหญ่มาก
มาเอาที่นี่ได้เลย
โอ้มีคนเชื่อแล้วน่ะ
<laughs> ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ วันนี้เดินมาเยอะมากเลยเดินมานะครับก็จะประมาณนี้ ใหญ่ไหมมีแมลงเข้าไปด้วย
ดูมดเข้าไปอะมัน
ฉันว่าใช่เลย พี่นี่ใช่หินหัวตะภาพไหมครับ โอ้ผมว่าแล้วนี่แหละนะเรามาถึงหินหัวตะภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย เป็นไงครับมันหลอกตาคุณยังไงหลอกตา <laughs> ตามที่เขาลงกลุ่มนะเนี่ยแหละความเป็นจริงนะ กับภาพที่เขาถ่ายไปได้
ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
<laughs>
ดูแล้วเหมือนจะเป็นหัวงูมากกว่า
ดู เอ้ย
หมายถึงคน หมายถึงคนนะคะ
มานี่มาเกาะ เขาก็จะเกาะตรงนี้กัน
อืม
ถือ
ไป <laughs>
<laughs>
ตายตาย
สามกิโล
ตาย
เธอน่ะเอาออกอีกสามกิโล
โอ้ย พอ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 
หนักมาก โอ้หนักมากเลย
<laughs>
โอ้โคตรหนัก โอ้ไม่ไหวไม่ไหว อย่าหาทำ
แล้วไม่รักฉันเหรอ อ่ะ
เออรักมันก็รักอยู่เธอ
แต่ก็ต้องแบกฉันไปได้ดีน้ำหนักเจ็ดสิบเอง
เห็นฉันยกยกเวทฉันก็แบบยกแล้วก็วางดิ ไม่ใช่แบบยกค้างอย่างนี้
เอาเธอก็จะได้
เอา
หนักๆเลยกล้ามเนื้อเธอนะ
เธอรู้ไหมทำไมว่าเขาต้องบอกว่าเป็นผาเหยียบเมฆ
ไม่รู้
เพราะว่ามันสูงเท่ากับเมฆไง แล้วทีนี้เออคนกำลังแบบ
มันสูงกว่าเมฆปะ
ถ่ายรูปอยู่ไงเมฆมันก็ลอยมาแล้วเขาก็เหยียบพอดี แล้วเขาเลย <laughs> เขาก็เลยว่าเหยียบเมฆ <laughs> บริเวณผาเหยียบเมฆ เธอว่าผานี้สวยไหม ตามตามที่เห็นมา เธอว่าเออ
อันนี้เหรอ ยังไม่ได้ไปดูตรงนู้นเลย
นี่แหละนี่แหละแบบดู landscape เนี่ยเป็นไง
ก็โอเคอยู่
เธอว่าสวยกว่าผาอื่นไหมที่เห็นมา
อ๋อฮะ เอียง
ผาเหยียบเมฆนี้มันดีมากเลยนะครับทุกคน อยากให้ มาภูกระดึงต้องมาผาเหยียบเมฆนะ <laughs> มันดี
นี่ไปทางนี้ได้ไหม มันไม่มีเมฆให้ถ่าย
ได้ แต่ตรงนี้อะที่ดอมยืนแต่ก่อน เห็นไหม
เราจำเป็นต้องเป็นตรงนี้ไหม
แล้วก็ยืนกลางแขน
ไม่เราจำเป็นต้องเป็นตรงนี้ไหม ไปตรงนู้นเลยไหม
เออบอลบอลอยากได้ไหมล่ะ บอลอยากถ่ายตรงไหน ได้หมด
ไปขึ้นไป
ดูขยะมันเดียวมาตรงนี้
ขึ้นไปสิ นี่เห็นไหมคนจริงถ่ายเอง ตั้งเองถ่ายเอง
แล้วคุณปอนล่ะ คุณปอนถ่ายเองไหมครับ ถ่ายเองไหม นี่คือสระแก้ว เดินมาจาก
แก้วข้างล่างเนี่ย
ผานาน้อยลัดมาจะไปเข้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็ ถึงสระแก้วก็จะประมาณพันห้านะครับ ก็ไปที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอีกพันเจ็ด สระแก้ว สระแก้วนี่ก็คืออรัญญประเทศนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เราเดินมาถึงที่ทำการอุทยานเป็นที่เรียบร้อย เดินวันนี้ก็ราวๆประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลไหม ประมาณยี่สิบ ประมาณยี่สิบกิโลได้ ก็เอาการอยู่นะ ถือว่าสำเร็จ อดทนมาก นี่คือหญิงแกร่งแห่ง ช่อง ATOM GO Yes ต่อไปนะคงจะมี channel ของปอนโกแล้วละมั้ง ดูดิ
เออเต็นท์เราอยู่ไหนเนี่ย
นู่น เดินไปอีก เนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านกับข้าวฝั่งนี้
อ๋อ